เฮ้ยไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน มาเลยรถถังสุดที่รัก มุมอร่อยเนี่ยว่ะตรงเนี้ย มุมอร่อย อืม ผมกลับมาแล้วมาแล้วกับพี่เอามาแล้วสวัสดีค่ะนะ เฮีย ทำไม เล่นตั้งนานทำไมไม่เตะ เรียบร้อย Battlefield ภาคห้าค่ะ นี่โดนเตะอะ จบเกมอยู่แล้วอะ